แล้ว
เออเปิดน็อกก่อนได้เปรียบ
ไอ้นี่จ้า โหลูกกระสุนกูหมดพอดี
เป็นแรงจริงไอ้เหี้ยเกินไปกูไปละไอ้สัส ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อก
ตัว
หลัง สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EMIIEREST Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG Mobile กันอยู่นะครับผมมีร้านมาแนะนำชื่อร้านว่า Play Store นะครับเป็นร้านที่เติมผ่านระบบเกมโดยตรงรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับและทางร้านก็ยังมีหน้าเว็บหลักที่สามารถเข้าถึงง่ายๆเพียงแค่พิมพ์ www.playstore.in.th หรือตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างของคลิป ท่านก็จะเข้าสู่หน้าเว็บหลักของร้านและก็เลือกหัวข้อเติมเกมออนไลน์เลือกเกมที่ท่านต้องการเติมและทำตามขั้นตอนของทางเว็บได้เลยครับหรือจะทักไปหาแอดมินเพจก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสะดวกคุ้มจัดไป
ราคามีของด้วยเหรอ
โอ้ตายหาแล้วลืม record
แล้วก็ทำอะไรได้บ้างถามหน่อย
ก็เนี่ยผมจะลองอยู่เนี่ยว่ามันทำอะไรได้บ้าง ไม่เคยมาเหมือนกันเมื่อกี้เล่นกับเพื่อนเพื่อนพาไปลงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนั่นแหละ
มันจะมีให้ซื้อของปะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแมงป่อง ยิงได้เปล่าวะ
มันจะมีให้ซื้อของเลยนะพี่
ไม่ได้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 
อุ้ยแมงงอดแมงงอด
สกอร์เปียนอ้าวทำไมฮิปโปเหลือตัวแค่เนี้ย
มาพี่เรียกแมงงอด
โหแต่แตนตัวยังใหญ่อะนี่มันคือ
แมงงอด
แมงงอดแมงงอด
ศูนย์วิจัยนี่มันเอามดมาทำให้ตัวใหญ่แล้วก็ทำเอาตัวใหญ่ให้เป็นตัวเล็ก
ใช่แมงงอด
บ้านพี่เรียกแมงงอด
อ๋อบ้านผมก็เรียกแมงงอดเหมือนกัน
เอาเฮ้ยเพื่อนหาย ลองดิ ทำไงวะ ทำไงวะพี่
เฮ้ยอย่าลัดคิวดิ
เอาดิเอาก่อนดิเอาทำยังไงอะ
อย่าลัดคิวดิตบด้วยกระทะตบด้วยกระทะ
เอา ผมทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ้า ผมแค่ทำอุปกรณ์ไม่นอนเลยครับจ้านี่ไง อ๋อเขาบอกว่าให้ปิดใจโลถ้ามันบั๊กอะ
อ๋อเหรอ
มันเหมือนจะให้ซื้อปืนอ่ะ
เออนี่ไงได้แล้วพี่ จุกู มับก็ให้
เฮ้ย
ผมกลายเป็นไอ้จิ๋วแล้วไอ้จิ๋ว
เฮ้ย
เออได้เก่งว่ะพี่ต้องปิดใจโล
เปิดใจโลเหมือนเดิมเหรอ
ต้องปิดใจโดอ่ะพี่
เออ
ใช่อ้าว
แล้วทำไงทีนี้ ภารกิจอ๋อเก็บไอ้นี่
ไปเก็บ เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่แปลงร่างเขาวะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวขับยากวะ
เฮ้ยเอา
ขับยากจังวะเดี๋ยวเอ้ย
บินก็บินเถอะจะขับอะไร
ขับยากจังวะ
ไอ้ฉันแปลงร่างแล้วพี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว
พี่ผมแปลงร่างแล้ว
แปลงแล้ว
นี่คืออะไร ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยยกเลิกไงยกเลิกไงไปเปลี่ยนใจเฮ้ยเอา
เดี๋ยวผมตามไปพี่
มีคน ตรงนี้มีคน แล้วพี่ยิงมันยังไงอะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ร้อยอันพอละ
เอา กูจะยิง เอา
อยู่ข้างนอกมันยิงไม่ได้เปล่าพี่เอ็ม
เฮ้ย
ยิงอะไร
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เป็นแมงเหรอ
หูคนนั่นนี่ไม่ใช่บอท เวลาผมหมดเว้ยถ้าผมอยู่ข้างนอกอะ
แล้วเรา แปลงร่างคืนใช่ป่ะ
เวลาอยู่ข้างนอกมันยิงไม่ได้เปล่า
เวลาอยู่ข้างนอกจะกลายกลับเป็นคน แลกก่อนหาปืนก่อน เผื่อมีคนมา
โอ้โหกูซื้อปืนแต่ให้ปืนกูมาแค่30ลูก
เอาเป็นสกาแล้วกัน เออ ได้แค่นี้เหมือนกัน
เออ อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยจริงว่ะพี่
บินหนีหนีดิกู
เร็วเร็วบินกลับไปหาเพื่อน
เรียบร้อย แม่กู
มันตาย
บินติดขอบหน้าต่างพี่ตาย ติดขอบประตูเอ้ยขอบหน้าต่างเอ้ยกูบินไม่เป็นเลยพอเจอคนนี้หลบ
เฮ้ยเอาไอ้ นี่จ้ามึงยิงกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยพี่เอ็ม ตัวเออยิงมันตัวเอ้ยพอยิงนี่ตัวเนี้ยมันจะยิงได้ปะ
เอามึงยิงมาดิเอามึงยิงมาดิมึงยิงมาดิอ่ะ มันจะตายไหม
ยิงดักหน้ามันยิงดักหน้ามัน
ไปเอ้ย
หมดเวลาครับหมดเวลา
เอา เออนี่ไงหมดเวลาแล้วน่ะ
ขอปืนหน่อย
ประมาณยิบหายเลย
กรีดเลยอ่ะนี่มันตัวอัปลักษณ์อะไรวะ
อ้าวไอสัตว์ดูพูด
ไม่ใช่
ตัวไรตัวไรนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถมาพี่
นี่จ้า
เอ
ตายตายตาย
เฮ้ยขอบใจมากที่เอารถมาให้
อ กลับมาอย่างนี้
วันนี้ผมจะพามาดูที่บ้านร้างแห่งหนึ่งครับที่อยู่บนหอคอยตรงด้านล่างของ สะพานตรงนี้ฮะได้ข่าวเข็มชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่ามีคนผูกคอตายนี้ครับแล้วทีนี้เราจะเข้ามาดูกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าครับเพราะก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงแล้วมีรถมา เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กำจัดไปหนึ่งตัวแล้วนะ
กี่ตัวพี่
จอยเก็บไปหนึ่งฮะ
คิดว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็น ผีที่คอยเข้ามาละลานและก่อกวนชาวบ้านทำให้ชาวบ้านแตกตื่นตกใจกันไปหมดเลยครับตรงนี้
แตก
ไป
จริงๆเราควรดักหลัง
เอาเฮ้ยรอด้วยดิ
เราควรดักตี้หลังก่อนดีปะวะ โอ้เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เอาปักเกียบปักเกียบ เอาปักเกียบ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำดิ มึงก็พากูเปลี่ยนรถอยู่ได้เนาะ มันมาแล้ว
เออเปิดล็อกก่อนได้เปรียบ
ไอ้นี่จ้า โอ้ลูกกระสุนกูหมดพอดี
ไม่ใช่เมื่อกี้กดเขาตั้งค่าเฉยเลยแต่เดี๋ยวเข้ามาในห้องน้ำก่อนก็ได้พี่
กูเกือบตาย
เงียบ
ไอ้สั้น
เงียบ
กูเกือบตาย โอ้ยโอ้ยอุ้ยเฮือ
หิวของเหรอตามของไม่สมอกเหรอ ดันเด้
พี่เจ้ารถ ไปหลบข้างหลัง แต่ตอนนี้พี่ยุ่งอยู่
ทำไมอ่ะ
พี่เก็บของ
เพราะพี่กำลังฟาร์มของอยู่
ไปเร็ว
เอาขับหาก็ได้ปะ
โอ้
ไปเลยปะ
เจอละกูเจอมันละ
ไหนอะ
มันขับเรือมา
ล่องเรือมา
หลังเข้าหลังเข้าเวียน
น่าจะเต็มที่2ตัว
ตายตายเลยตายเลย ตัวเดียวตัวเดียว
อ้าว
เก็บของไว้
บอกว่ากูขับมา เล่นแรงนะเล่นแรงนะเล่นแรงนะ
วิ่งจ้า
เป็นแรงจริงไอ้เหี้ยเกินไปกูไปละไอ้สัส ไปแล้ว เพียมเพียมเพียมอ้าอ้า อ้าไอ้สัส
เปิดลองได้เป็นหนึ่งตัวนะฮะ ตัดรถเขาอีก
นี่มาจากไหนวะเดี๋ยวผมเล่นฝั่งนี้ให้พี่
เฮียตัดรถไม่ได้เหรอวะ ขวาไงที่มันยิงเองน็อกอะพี่เอาคืนให้ละ
อุ้ยเหี้ย
แฮะ
แม่งเก็บรถไปแล้วอะ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่หลังนี้อีก
one shot one shot นอนอยู่พี่เข้าต้นไม้เลยเอ็ม พี่รับปะวะมีเสียงฟ็อกซี่ มันเสียงมันแน่นดีจัง
เฉย
ผมมีลูกค้างเลยว่ะไอ้เหี้ย ตรงไหนน็อกตรงไหนน็อก
ตัว
หลัง
one shot เลย
ฝั่งไหนวะ
อุ้ยใกล้
บ้าน
อุ้ยวันช็อตว่ะ
นี่ไง one shot
เข้าโอ้โหพี่สวนหัวมันได้เอ้ยมันตายเหมือนกันนี่ เฮ้ยดึงได้ไอ้ไกด์ดึงได้ตรงนี้ ตรงนี้ดึงได้ไกด์ไอ้ไกด์มาช่วยกูด้วย ต่อ ไอ้ไกด์ตายตายมันมี2ตัวไอ้ไกด์
ซ้อนท้ายซ้อนท้าย ห้องน้ำ
ระวัง ไกด์ระวังระวัง ต่อได้ต่อได้ ไปเลยไปเลย
ยัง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 ครับ
กูไปก่อนมึงหลบกูดิ
ใจเย็นใจเย็น
กูจะถอย1 2กูไปละ ไอ้ไก่
ไปดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้ไก่เราอยู่นอกวง ไอ้ไก่
อะไรวะเอ้ยพี่ฝั่งนี้มีนะพี่ เหมือนจะมีเหมือนจะมาแล้วเมื่อกี้
Marked a location.
เอ้ยปลาตะมกปลาตะมกมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วหน้า พี่เบียมหลัง
ดีเฟกต์ไปชลาครับจังหวะนี้
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมคานไป
คานมา
เอ้ยจะ
เออ
สวย พี่
คานมา
เพียมโคตรโหดเพียมโคตรโหดจังหวะเนี้ย
คันมาคันมา มัน mark จุดนะย้ายจุดก็ดีนะเดี๋ยวมันบอกจุดเพื่อน
มา เผามันก่อน
จับมันกิจแล้วฮะตัวนี้ฮะพร้อมฮะพร้อมจะฆ่าไปหนึ่งเคนะ
เฮ้ยซ้ายมา ใจเย็น เพียมใจเย็น
เสียงอะไรวะ
วีเดียวสวย เจ็บแล้ว
เตรียมเล่นก่อนเลยพี่ผมขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึงพี่
หมด
ยาหมด
เพียมอย่าเพิ่งน็อกนะ
ไอ้ไก่
สองตัว
มึงรีบลุกเลย
เข้าวงนะเข้าวงนะ
เหลือ3ตัวนู้นแหละ
หมดแล้วพี่เหลือสอง
สาม สอง สองตัวสองตัวห้องน้ำมันแหละ
ข้างหน้ามอไซค์มาจอดพี่ ทำไมปาระเบิดไม่ได้วะ ไอ้ไก่
เอาจะจัดครับรอบนี้ปืนลั่นของเราแล้วจัดไป12 คิวกับ 1,614 damage